แอนอรดีเดือดฉะแรงถึง เอฟ ซี บางกลุ่มนะคะ ที่ไม่เข้าใจอีโหนอีเหน่อะไรสักแต่จะดราม่าเท่านั้นนะคะ ในเรื่องที่ทางพระเอกบอยศิริชัยมีการไปถึงเนื้อถึงตัวของทางนางเอกนั่นเองค่ะ นางเอกยาหยีนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ ก็คือเคลียร์ประเด็นนั่นแหละดราม่านะคะ ให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็เข้าใจนะคะ ในประเด็นนี้เพราะว่าบางคนน่ะ ถึงขั้นแบบเธอมีภรรยาแล้วเธอไปทำแบบนี้มันไม่สมควรนะทำไมไม่ให้พระเอกเบ้นไปเล่นล่ะทำไมเธอต้องมาเล่นเอง ซึ่งซอแอนนะคะ ด้วยความที่เป็นภรรยา ถ้าซอแอนไม่ออกมาพูดกับปากเอง ก็ยังจะมีดราม่าแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งดราม่ามันเกิดขึ้นจากแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในบทที่ทางเนี่ยเมียตัวจริงเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้คิดอีหยังบ่ได้คิดเลย แต่ว่าป้าข้างบ้านเนี่ยคือคิดไปไกลมาก คนก็บอกแบบนี้นะคะ ฉากฉากนี้เลยค่ะทุกคน มีการกอบกันแบบอ่าเชิงแบบจะหอมจะหยอกกันนะคะพี่น้องในฉากกันนะเขาเอ่นว่า เป็นฉากของเขานะคะเขาเป็นจัดออกมาแล้วเราก็ต้องเคารพในบทละครของเขาในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ เรื่องนี้ซึ่งก็เป็นพระอภัยมณีกับนางเงือกได้มีการแบบหยอกหลอก กันนะคะ เป็นการหยอกกัน และบัดที่นี้มันเกิดดราม่ามาได้จังใดดราม่าก็คือคนมาตั้งคำถามว่าทำไม ไม่พูดอะไรบ้างทำไมปล่อยให้บอสบอยศิริชัยเนี่ยไปถึงเนื้อถึงตัวนางเอกอ่า ยาหยีไหมทุกคน ถ้าถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ได้ขนาดนี้อ่าแล้วทางซอแอนก็ต้องออกมาพูดมาฉะเลยว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรกับเขานักหนา นะคะ ประมาณ สี่ นาทีเท่านั้นเนี่ยจะเปิดให้ฟังเลยนะคะสำหรับประเด็นนี้ว่าเนี่ยซอแอนพูดว่าอย่างไรบ้างแล้วหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วไม่ให้เกิดดราม่าอะไรแบบนี้อีก โดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาเขาออกมาพูดขนาดนี้แล้วคุณก็ควรจะเคารพในการตัดสินใจของเขาค่ะ
นะ ก็คือคุยกันแล้ว เนาะ เออ แล้ววันนี้ถ้าพี่น้องฟังแอนเบาจบปุ๊บก็ต้องคอย จังคอยมูฟไปเบิงหมอลำใจเกินร้อยก็ได้บ่เป็นหยังว่า คลิปนี้ จะยังอยู่ไหมแอนอาจจะลบไปก็ได้นะเอออันนี้อันนี้แอนไม่มั่นใจ แอนไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องแจ้งทุกๆอย่างก็ได้นะคะคือจริงๆหนูหนูอยากจะบอกอย่างหนึ่งคนเราอ่ะคือรู้สึกหรือว่าคิดอ่ะมันคิดได้แต่แต่มันไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่เราคิดก็ได้ จริงๆนะคะเพราะว่า มัน พอเว้าแล้วมันบ่ได้มีประโยชน์อีหยังกับเจ้าของหรือว่าเรื่องนั้นมันบ่ได้เกี่ยวอีหยังกับเจ้าของ เว้าไปแล้วมันกะมันกะเท่านั้นซื่อเพราะว่าสิ่งที่คุณพูดมันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนยังไงมากมากกว่า นะคะ เออ มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนยังไงมากกว่ามาที่นี่ที่เขาเรื่องก็คือว่าทุกคนได้ดูคลิป ที่เพจตัดลงแล้วใช่ไหมคะเพจเป็นคลิปในฉากล่ำก็คือ อ่า พาไพ่มานี่ กับนางเงือก เพิ่นเพิ่นเกี่ยวกันนะกับว่าเชื่อว่าเกี่ยวแต่ว่าเพิ่นเว้ากัน เว้ากันว่าเฮาสิหนีไปน้ำกัน ซึ่งอ่าทุกคนจินตนาการตามแอนนะ ทุกคนจินตนาการตามแอนว่า ในเรื่องเนี่ยพาให้มานี่แอนเสือว่าทุกคนในเบิง จินตนาการไปก่อนว่าเนื้อเรื่องนี่คือจริงๆอะถ้าเฮามาตัดออกให้มันเป็นลำเรื่องเนี่ย มันสิมีอีหยังที่แบบว่ายาวไปกว่านั้นสิเท้าความไปไปกว่านั้นว่าพาให้มานี่มากับนางเงือกเลยจังได บาดที่นี่พ่อมันกระชั้นชิดมันตัดเป็นฉากเนี่ย มันตัดเป็นฉาก มันก็เลยต้อง แสดงแบบรวบรัด แสดงแบบรวบรัดก็คือเป็นอย่างฉันก็งงว่าฉันต้องเป็นอย่างมันนั่งอธิบายโอ้ย เออแต่กะสิเว้ามาที่นี่คือความหมายกันมันก็มีดราม่าเนาะดราม่าว่าพญบอยไปจับจับเอวน้องยาหยี ซึ่ง ถ้าในความเป็นจริงเนาะ มันก็ต้องจับมันก็สิเป็นอีหยังก็
การแสดง
ไม่มันไม่ใช่แค่การแสดงแต่ถ้าคุณจินตนาการว่า ในบทคือเขารักกันแล้วแล้วเขาจะหนีไปด้วยกันแล้วอะ คุณจะให้ยืนห่างแบบห่างๆทำไมหรือแบบไหน คือคือสิสิยืนห่างจังไดแล้ววันนี้สิเฮ็ดจังได จังสิสมบทบาทให้คนที่เขานั่งเบิงอยู่หน้าเวทีเนี่ย เขาอินนั่นไหม เออแล้วบัดนี้ในความเป็นในความเป็นพระอภัยมณีเนี่ยคือถ้าดูในหนังเขาก็รักนางเงือกแล้วเขาก็เป็นฝ่ายรุกนางเงือกตลอดถูกไหมเออแล้วเป็นอีหยังคือต้องแบบ เราสิบ่ให้ลองไปจับแอวจับแขนจังสิติ โอ้ยดีได้นี่แอนอรดีบ่เป็น บ่เป็นบ่เป็นนักแสดงเนาะเออมันบ่เป็นนักแสดงคือฉันบ่ได้เล่นละครไง
งาน
แต่ถ้าฉันเล่นละครแบบมีบทจูบบทหยังสิพ่อยี่บอยก็บ่มีสิทธิ์เครียดเด้เพราะว่ามันเป็นการแสดงถูกไหม ฉัน กับเรื่องนั้นเลยซึ่งไม่ได้คิดอยู่แล้ว ไม่ได้คิดอะไร แต่ ก็มีคนที่ติดตามเรามาตลอดเป็นแฟนตัวยงเรามาตลอดไปคอมเมนต์ในลักษณะที่ว่า เอาง่ายๆการคอมเมนต์น่ะมันได้ค่ะแต่ก็เหมือนอย่างที่แอนพูด ข้างต้นเมื่อกี้บอกว่าคิดได้เราคิดได้เราอาจจะแบบมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆแต่ว่าบางอย่างมันไม่สามารถพูดออกมาได้หรือพิมพ์ออกมาได้ทุกคน เพราะว่าพอพิมพ์ออกมาแล้วอ่ะมันทำให้ ไม่เกิดผลดีกับใครเลย สิ่งที่ไม่ดีก็เกิดกับคุณคนที่พิมพ์ คอมเมนต์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่เขาไปอ่าน พี่บอยน้องยาหยี หรือทุกๆคนในทีมงานเขาเข้าไปอ่านเขาก็รู้สึกไม่ดีและแย่ นี่คือสิ่งที่มันกระทบจิตใจสภาพจิตใจของเขา แล้วการที่แอนอะออกมาเว้ามื้อนี้คือแอนรู้สึกว่า คือมัน ยามใดหมู่เจ้าจังสิแบบโฟกัสเรื่องผลงานให้หมู่ข่อยแน่คือไม่ต้องมายุ่งเรื่องไม่ต้องไปคิดอะหมายถึงว่า ไม่ต้องคิดเรื่อง ไม่ต้องคิดแทนอะ
เป็นจังไหนทุกคนหลังจากที่ฟังแล้วน่าจะรู้ดีว่าเนี่ยซอแอนก็พูดประมาณว่าสรุปรวมๆก็คือเนี่ยขนาดแค่แบบฉากบางฉากที่สำคัญเท่านั้นนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบถ้าหาความมาว่าตั้งแต่พระอภัยมณีกับนางเงือกมากันในจังใดจีบกันจังใดสิบ่อกแตกตายเลยติพี่น้องแล้วซอแอนก็บอกว่าเนี่ยฉันไม่ได้แสดงเฉยๆนะฉันไม่ได้ไปแสดงละครเลิฟซีนกอดจูบกับใครเฉยๆนะเพราะว่าเปรียบเทียบให้ฟังอะนะว่าถึงสมมุติฉันน่ะไปแสดงอะซอแอนอะไปแสดงกับคนอื่นไปกอดไปหอมไปจูบกับคนอื่นเนี่ย บอสบอยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาห่วงค่ะแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะคะบ่มีสิทธิ์เพราะว่าอะไรมันคืองานทุกคน ก่อนที่จะรับงานเชื่อว่านะคะถ้าคนที่มีคู่ชีวิตแล้วเนี่ยพอรับงานมาโดนบีบงานมาต้องอ่านบทและว่าจะมีการถึงเนื้อถึงตัวสิ่งแรกที่เขาจะถามคือถามคู่ชีวิตเขาค่ะว่าเฮ้ยฉันรับงานนี้ได้ไหมฉันรับฉากนี้ได้ไหมบทบทนี้ได้ไหมถ้าเขาตกลงกันหลังบ้านแล้วพอมันมีออกมาสู่สาธารณะให้เราเห็นเป็นฉากละครเป็นฉาก หมอลำเป็นฉากลำเรื่อง คุณไม่ควรไปดราม่าค่ะทุกคนมันผ่านมันผ่านมาหมดแล้วเขาบอกกันหลังบ้านแล้วผัวกับเมียนะคะทุกคนพอมันเป็นดราม่าแบบนี้ออกมาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคือ อ่ะก็ยังมีคนเข้าใจและยังไม่มีคนที่เข้าใจค่ะคนไม่เข้าใจก็มีนะคะอย่างเช่นคอมเมนต์นี้บอกว่าขอออกความคิดเห็นสักนิดนึงได้ไหมทำไมไม่ให้พระเอกเบนซ์แสดงฉากนี้เพื่อตัดปัญหาขอบคุณค่ะ อ่ะคนก็เข้ามาตอบบอกว่า ปัญหานี้เปลี่ยนคนเล่นบทแทนไม่ใช่ทางแก้การที่แก้บทก็คือคู่พระนางหรือตัวร้ายต้องอ่ะคือแบบ ต้องแสดงอยู่แล้วก็ห้ามแบบถึงเนื้อถึงตัวกันนะคะทุกคนในประเด็นนี้เมียเพิ่นก็เคลียร์ประเด็นอยู่นั่นเด้ยายยังบ่เข้าใจอีกตีนะคะคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ฟังเขาไว้ก็ดีนะอืมทุกคนบางคนก็บอกว่าเนี่ยรำคาญอีนี่ คอมเมนต์คือแรงนะคอมเมนต์นี้รำคาญอีนี่คือรำคาญอะไรคะทุกคนคือเขาออกมาพูดถ้าซอแอนไม่ออกมาพูด มันก็จะเป็นดราม่าไปเรื่อยๆ คนก็จะเอาคนเป็นเมียคือบอกมาบอกแน่ดราม่าปะนี่คันเมียบ่บอกมันก็บ่จบนี่ขนาดเมียออกมาบอกแล้วมันยังบ่จบค่ะทุกคนอ่าเห็นด้วยนะคะไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องอ่าน้องแอนคือผู้นำที่ดีไม่ต้องพูดทุกเรื่องนะคะ แม่นแล้วน้องแอนพูดถูกมากๆมันไม่จำเป็นต้องเอามาทุกเรื่องก็ได้หรอกสำหรับดราม่าคนนอกว่าเป็นคนในวงอย่าสามารถเปิดประเด็นเถาะจากอีหยังนะคะหมอลำก็แสดงตามบทบาทล่ำเรื่องหลานเนาะ คือเงืดแถ่คนเหม็นก็ได้ส่งกำลังใจให้เด้อจ้ายาหยีเด้อลูกอ่ะน้องยาหยีนะคะ ซอพูดถูกต้องค่ะเป็นการแสดงต้องสมบทสมบาทคนดูต้องสนุกนะคะแอนพูดถูกค่ะน้องแอนพูดถูกจริงจ้าอะไรแบบนี้นะคะหัวหน้าบอยเป็นพี่ชายเป็นพ่อเป็นพี่เป็นเพื่อนของทุกคนที่อยู่ในวงอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นโอ้โหถ้าจะดราม่าทุกเรื่องขนาดนี้หัวหน้าบอยคงขยับทำตัวไม่ได้หรอก เขาเองก็ต้องโพสต์อธิบายแบบนี้คุณแอนภรรยาเนี่ย ก็เคลียร์จบแล้วยังจะมีดราม่ากันอีกนะคะ ปัญหา เอฟ ซี บางกลุ่มแหละเนาะเขายัง move on ไม่ได้ ทุกคนนี่คือการแสดงนะคะ อยากฝากไว้ด้วยทุกอย่างมันคือการแสดงอยากให้ฟังซอแอนดีๆว่าเขาเป็นภรรยาเป็นสามีกันนี่เขามีการตกลงกันอยู่แล้วนะคะเขาไม่ปล่อยให้เขาทะเลาะกันแค่เรื่องการแสดงหรอกค่ะ แล้วถ้าจะให้ซอแอนมาสมบทบาทเป็นนางเอกตลอดก็ไม่ได้นะเพราะว่าซอแอนเนี่ยต้องมีงานของตนเองนั่นก็คือแอนอรดีแบนด์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาเรื่องราวที่แบบเป็นประเด็นดราม่าถือว่าใหญ่อยู่นะคะ ทุกคนมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะ